เที่ยวไหนนะ
ซื้อติม
ไอติมมันไม่อิ่มเหรอ ไม่อิ่มเหรอไอติมอ่ะลูก ฮะ เที่ยวไหน หนูจะไปเที่ยวไหน
ไปเที่ยว
ใครขับรถให้พ่อน่ะ หนูขับรถเป็นไหม
เป็น
เอ้า ใครสอนน่ะ คุณครูสอนบ่ ใช่ไหม โอ้ยเนาะ
ไปโรงเรียนได้แล้ว
โรงเรียน ไปโรงเรียนได้แล้วเหรอ เอาหนูเข้าโรงเรียนแล้วเหรอลูก โรงเรียนคุณครูใจดีไหมครับ คุณครูให้กินอะไรครับ
บรอกโคลี่
บรอกโคลี่ เฮ้ย มันแซ่บไหมล่ะ หนูกินหมดไหม
กินขนมด้วย
ขนมด้วย โอ้ หนูกินกับใคร
กับแวว
ฮะ
กับเกียว
กับเกียว เกียวมีเพื่อนหรือยัง เพื่อนชื่ออะไร
เพื่อนชื่อ
เพื่อนชื่อหยัง
เพื่อนชื่อไปกลับบ้าน
บอกเพื่อนชื่อกลับบ้าน
ป้าแอนกลับบ้าน ป้าแอนกลับบ้าน
หนูรักใคร โตเกียวรักใคร
เราป้าแอน
แล้วป้าแอน ป้าแอนเป็นคนเลี้ยงให้เกียวเหรอ จะป้าแอนใจดีไหม
ไม่ถือเป๋าด้วย
อะไรนะ
ป้าแอนใส่ถุง ไม่ถือเป๋าด้วย
ป้าแอนถือกระเป๋าด้วย หนูนอนกับป้าแอนเหรอครับ ป้าแอนใจดีใช่ไหม แล้วพรุ่งนี้หนูจะไปโรงเรียนกี่โมง
หาพ่อ
หาพ่อ หาพ่อจักโมง ตอนนี้โตเกียวอยู่กับใครนี่
กับเกียวอ่ะ
นี่ดูหันมานี่ อยู่กับใครนี่
ขอพ่อ
พ่อใคร
พ่อเกียว
พ่อเกียว หล่อไหม กดไลค์ไหม กดไลค์
น้ำน้ำจำได้จำ
ยังก่อน
ไหนพี่ดำน้ำจ้า
เอาร้องเพลงให้ฟังหน่อยเร็ว ร้องเพลงให้ฟังนะ ร้องเพลงให้ฟังหน่อย โอ้ย ตกซะหน่อย ตกซะหน่อย
ครับเลิกพอแล้ว
อ่ะ ร้องเพลงละ
ต่อไปผู้ใหญ่ชีวิตไอ้ฮะเลิกแล้วไอ้ห่าง หนูเป็นมาไหน มาได้ยัง
ใคร หมูเด้ง หมูเด้งเดี๋ยวมาครับ หมูเด้งไปซื้อนาฬิกาอยู่ รอได้ไหม
ได้
ได้ครับ
ได้ครับ
ใครจะขับรถวันนี้
เย้
ใครจะขับรถบึ้นๆให้พ่อนั่ง น้องเกี้ยวขับได้ไหม
พี่ตาขับ
พี่ตาจะขับที ขับบ่เป็นดอกเจ้านะ
เป็น
บ่เป็น
ขับเป็น
ขับยังไงอะ ขับยังไงอะ
ขับเร็วๆอะ ขับเร็วๆเหมือนมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ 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 มอเตอร์ไซค์เลย หมูเด้งตามมา ตามมา หมูเด้งค่ะ ฝนตกแล้ว
หมูเด้งอยู่ไหน หมูเด้งน่ะ
นู่น ทุกคน ทุกคน
หมูจะเอาหมูเด้ง เดี๋ยวจับหมูเด้งแล้วนะ หมูเด้งขับรถตรงไหนอ่ะ
นู่นน่ะ
อ่ะ บายบาย FC ก่อน บายบาย FC ก่อน พ่อจะปิดคลิปแล้ว บายบายก่อน บายบาย จุ๊บ
พ่อที่พ่อ
อะไรนะ
พ่อ
พ่อ พ่อใคร
พ่อเกียว
หล่อไหมล่ะ
พ่อบิ๊ก
พ่อบิ๊ก โอ้ย หูจักเบิด
พ่อบิ๊กเลยอ่ะ หมูเด้งอ่ะ หมูเด้งขับรถไงอ่ะ
เดี๋ยวหมูเด้งมาแป๊บนึง นัตตี้อ่ะ หนูจะเดินไปดูซิ มีหมูเด้งไหม เดินไปดูซิ เดินไปส่องดูซิ มีหมูเด้งไหม
มีค่ะ มี
หนูกินเหรอ